พระบิดา หากท่านพร้อม โปรดรับถ้วยนี้จากข้า แม้ข้าไม่เต็มใจ แต่ที่ท่านประสงค์จะสำเร็จ หากท่านพร้อม ได้โปรดรับถ้วยนี้จากข้า แม้ว่าข้าไม่เต็มใจ พระบิดา
ใครทำร้ายท่าน
พระบิดา พระบิดา ข้าขอมอบวิญญาณแก่พระองค์